อันนี้บ่ได้ตองหลาย สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน
บ่ได้ตอง
เพิ่นเฮ็ดมะม่วงแพ <laughs> เจ้าของต้นมะม่วงมื้อนี้สิพามาเก็บมะม่วงพี่น้องเอ้ย ม่วงก็หลายโพดโพ
หาละโมงละโมงมันหลาย
ยังแล้ว ต้องไปเก็บอยู่
ตากแล้วนะ
อันนี้นะกำลังกวนอยู่พี่น้อง เฮ็ดข้าวไว้ก็ได้สองกระโตกอยู่ตู้เย็น
เอาหลายๆ เด้อ เมื่อวานนี่กองรอบนี้ผู้มาเอา
โพดเนาะ ปีกายนี่น้อยเดียวนึง ปีกายนี่โพดโพ
บาดมันอยากเบิดนำสิหิว
เออ เอาเฮ็ดไว้กินบัดยามลงนา แล้วบ่มีกับข้าวเลย อาจกินมะม่วงแพง กินมะม่วงแพงกับข้าวก็อิ่ม
<laughs>
ฮอดเฮาเนาะ เพื่อชวนอยู่ฮอดบ่
คนนั้นมาก็นั่นโห
ยังบ่ได้ได้พอแผ่นอยู่น่ะ ตากแล้วกินเบิดแล้ว ตาก 14 อัน เขาก็ไปลอกกินคาเลย บ่ได้แห้งตาก
อันนี้ใช้สามพาบัด บ่ได้เอาผ้าถาดออก ก็เลยได้สามพา ใส่ตู้เย็นไว้เลยเด้ สบายแล้วเฮา สามพาก็ได้ประมาณเจ็ดแปดอันเนี่ย
ใส่กระปุกไว้บ่
ใส่กระปุก ว่าสิเฮ็ดแยมไว้อันกินกับข้าว ไว้นวดข้าวก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ บ่มีกระปุกใส่หยัง บ่นั้นไปออกปากช่องก็บ่ได้
ตุกเน่า
เฮาใส่ตู้เย็นไว้ได้
เออ ใส่ตู้เย็นก็ตุกเน่า คันเฮ็ดคือมะขาม
เฮาบ่ได้ใส่กะทินะ เอาแบบสดๆ ของมัน ตกเน่าบ่ ใส่น้ำตาลใส่กะทิเนี่ยมันอยากเสียไว ชวนน้องมาก็บ่มานำ เก็บมาเอาน้ำ คุไผก็ตกอยู่ในสานะบ่ คุดำ งวงขาด
เจอนิดหน่อยใช่ไหม
งวงขาดได๋ เฮาคนหางวงบ่เห็นงวงอยู่เทิง <laughs> งวงอยู่เทิงพี้งวงอะ
งวงเขามา งวงมันหลุดแล้วน่ะ
บ่มีงวง คันมีงวงมันสิเอาขึ้นได้อยู่
คุดำบ่
คุดำใหญ่เติบได้
คุดำน่ะ เอาไปคอทางนอกมันนี่ครับ คุดำ
มันบ่ได้ ก็มันก็บ่ขึ้น
ก็ขอมันบ่ได้
มันบ่ได้
ไว้ย่ำได้
มันฮอดตอนนั้น ตอนนั้นซ้ำ พี่น้อง เอาสิพาไปเก็บมะม่วงก่อนพี่น้อง หลายโพดโพ สิพาไปเบิ่งก่อน รถบ่เบรกบ่เบรก ฮะ
ถอยหลังไปเหยียบมาของเพชรอะไร
โอ้ย อีกไกลอยู่ <laughs> เฮ็ดมื้อนี้แล้ววะนี่นะ เฮ็ดมื้อหนึ่งนี่นะ 3 6 9 12 15 18 19 อันพี่น้อง เพิ่นตากใส่อันน่ะโฟมพี่น้องเอ้ย มาตากแดดอันนี้บ่ ขี้ฝุ่นหญ้ายังบ่คือใส่บ่ ตาก 3 มื้อของเฮานะ อันนี้กำลังเริ่มแห้งพี่น้อง ตัวนี้ <laughs> เห็นแต่แม่นตั๊กแตนนะสัตว์ พี่น้อง ในที่สุดเฮาก็มาฮอดจุดๆของมันแล้วพี่น้องเอ้ย หลายโพดโพได้พี่น้อง พู้นเต็มอยู่พู้น บักม่วงพิลึกพิโลโพดโพพี่น้อง มาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด ว่าหลายแท้หลายว่าพู้น พู้นพี่น้องเอ้ย <laughs> สามกระสอบก็บ่เบิดพี่น้อง ความหลายของบักม่วง พู้น หลายอีหลีอีหลอ จักสิเริ่มเก็บทางใดก่อนพี่น้องเอ้ย มันหลายโพดหลายโพเนาะ โอ้ นี่อยู่ไฮ่นาตะกร้าเพิ่นนี่กะเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ย ป๊าด หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย มุดจอมาเก็บซ่อยสาวเอื้อยเด้อพี่น้อง <laughs> หลายโพดโพ อันนี้คือกล้าเพิ่นกะยาวเลยพี่น้อง โอ้ย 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 ตาย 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 ตกลงมาใส่หัวเลย อันนั้นคือน้ำสางพี่น้อง นี่แหละ โอ้ย บรรยากาศ แดดคืออีหยังนี่พี่น้อง เห็นแล้วก็เมื่อย เก็บหมากม่วงก็จักสิได้จักสอบ ถือกระสอบมาสองกระสอบพี่น้อง สิเอาขึ้นมาได้บ่เนาะ ปัญหามาคนเดียว เดี๋ยวเฮาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย เริ่มเก็บก่อน อุ้ย หมากใหญ่ๆแบบนี้พอดีแซ่บพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาเก็บซ่อยแหน่เด้อ หลายอีหลี โอ้ สี่หน่วยกับบักหน่วยตัวหน่วยใหญ่พี่น้อง เก็บก่อนพี่น้อง มันหลายโพดโพเนาะ ก็เริ่มมาคนเดียวนี่นะ เก็บสองกระสอบก็พอดอก บ่เก็บหลายดอกพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าจะมาเก็บเอา ไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นม่วงกวนไว้คือเก่า หลายอีหลีโพดโพพู้น ย่านแต่มันลงใส่หัวพี่น้อง หมากแตกเฮาจะบ่เอาพี่น้องเอ้ย เฮาจะเอาหมากแต่บ่แตกอย่างเดียว เพราะว่าเอาใส่กระสอบแล้วมันก็สิแตกคือกันพี่น้อง หลายอีหลีพี่น้อง เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย สิเก็บหมากใดก่อน โอ้ยเนาะ ย่านแต่มันหล่นใส่หัวก่อน โอ้ย หมากที่แตกบ่เอา พี่น้อง ยัดโบกเด้เนาะ <laughs> ยัดมันก็เกินไป ยัดก็ได้ สิยัดอีกกระเดกกระดอเนาะ ต้นนี้มันหวานพี่น้อง แล้วก็เลยสิเอาแต่ต้นนี้ ต้นนั้นก็หวานอยู่ แต่มันก็บ่ส่ำต้นนี้ จะลายตานี่เด้พี่น้อง บักม่วงสองต้นพี่น้อง บักม่วงตั้งแต่สิได้แล้วในนี้นะ ต้นอันนี้นะ อันนี้พร้อมบ้านพร้อมเมืองเลย ต้นบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้อง สองต้น ปีนี้ดกโพดดกโพพี่น้องเอ้ย นี่นะบ่ได้ขึ้นเซาดอก มันหล่นเอง คันขึ้นเซาเนี่ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ คือฝนตกโลดแหละ ความหลายของบักม่วงพี่น้อง มุดจอมาเก็บซ่อยสาวเอื้อยแหน่เด้อ โพดโพเนาะพี่น้อง หลายอีหลีอีหลอ ลมพัดมา พู้น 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 โอ้ย เสียวหัวเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> พู้น ตกปุกๆลงมา อ้าว ลงมา ลงมาใส่หัวแล้ว อย่าลงมาใส่หัวเด้อ <laughs> ป๊าดพี่น้อง หน่วยบักใหญ่บักใหญ่เด้พี่น้อง มันบ่ได้หน่วยน้อยเด้ หลายอีหลีอีหลอ พู้น นี่หมากนี่แฮงกะใหญ่พี่น้อง แตกบ่จัก โอ้ย บ่แตก บ่แตก ถือว่าโอเค ลมกะแฮงพี่น้องเอ้ย นอนเย็นสบายเสยจุ้ยเฮา โอ้ยเนาะ เอ้า แฮงกะลงมา เออ พู้น เอ้า ลงมาอีก เออ อุ้ย <laughs> ทางหลังเลย พี่น้อง หลายอีหลีโพดโพพี่น้อง พู้น ลงมาอีกแล้วพู้น ลมกะแฮงเด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ พู้น เอ้า มีเท่านี้บ่ ลงมาอีกแหม <laughs> พี่น้อง กองระเดระดาดอยู่อันมะม่วงนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย กะเดกะดอ หลายกะเดกะดอเนาะ หลายโพหลายโพพี่น้องเอ้ย ไผก็มีมาเก็บพี่น้อง มันก็เลยดองไว้ดองไว้ มันก็เลยหลายพี่น้องเอ้ย อันต้นบักม่วงนี่ก็ต้นบักใหญ่พี่น้อง ขึ้นกะไผสิขึ้นได้เนาะ ขึ้นไปก็มีแต่มดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ขึ้น บ่ขึ้นก็ยังเก็บบ่เบิดแล้วพี่น้อง บ่ขึ้นเฮาก็ยังเก็บบ่เบิดแล้ว พู้น ลงมาอีกแล้วพู้น มีแต่หมากแก้มแดงๆเด้พี่น้อง มีแต่แก้มแดงๆ บักม่วงก็ได้ เพราะว่ามันเต็มที่แล้วมันก็เลยหล่นนะพี่น้องเอ้ย ลมพัดน้อยเดียวก็หล่น ลมพัดหลายแล้วก็หล่น ลมพัดแฮงมาแล้วก็หล่นเนาะ เบิดคำสิว่า สาวเอื้อยก็บ่จักแนวบรรยายพี่น้อง คือแบบว่ากองระเดระดาดอยู่หมากม่วงนั่น อันกะกล้าเขากล้าน้าสาวพี่น้องเอ้ย นาเพิ่น กกมะม่วงกกของเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเก็บทุกมื้อทุกมื้อเอาก็ได้ว่าซั่น คันสิรู้เฮ็ดได้พี่น้อง มะม่วงแผ่นก็ได้ <laughs> เฮ็ดแล้วสะออนแล้วกะ เฮ็ดแล้วกะเมื่อยแหละ โอ้ สิบ่ได้เฮ็ดมะม่วงแล้วจ้ะ อยู่เทิงมันยังดกๆอยู่นะ แต่ว่ามันเริ่มห่วยแหน่แล้ว คือแบบมันดกอีหลีอีหลอช่วงนั้น บัดนี้ก็หล่นทุกมื้อทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เริ่มเบิดไปนำแล้วเนาะ บักม่วงดิบก็เริ่มสิบ่มีแล้วจักหน่อยก็ได้ ดกอีหลีเด้พี่น้อง เก็บยังบ่ทันได้เคิ่งคุซ้ำ เก็บยังบ่ทันเคิ่งคุซ้ำพี่น้องเอ้ย พู้น ป๊าดพี่น้อง นี่คือบรรยากาศด้านอันข้างๆ มีแต่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง บ้านสาวเอื้อย เอาหล่นลงมา หล่นลงมา หล่นลงมาอีก เออ หล่นลงมาหลายๆโลด <laughs> อ้าย <laughs> ไปยืนต้นมะม่วงหล่นใส่หัว เอ้า เบิดคำสิเว้า หล่นลงมา พู้นพี่น้อง เห็นกันหรือบ่เด้เนาะ เห็นกันหรือบ่เด้ ว่ามันหล่นลงมานี่เนาะ พี่น้อง หลายโพดโพได๋พู้น โอ้ย มาหล่นใส่หัวกันนี่ หลายโพดหลายโพ หลายอะลีอะลอ หลายคักหลายแน่ หลายแต๊หลายว่าเลยพี่น้อง รอให้มันหล่นลงมาอีกพี่น้อง <laughs> แล้วจั่งสิเก็บรวดเดียว <laughs> หมายถึงว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนว่ามันหลายส่ำใดเนาะ คือแบบทางหน้านี่พี่น้องเห็นบ่ กองระเนระนาดอยู่ มีแต่บักม่วงทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย หล่นลงมาตลอด พู้น สองต้นดอกพี่น้อง สองต้น แต่ว่าตัวนี้นะตัดง่ามมันออกนำแน่แล้ว แต่กี้ง่ามมันโดดไปทางไฮ่นาเขาพู้น หล่นลงมาอีกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องยากขึ้นเช้าพี่น้อง บ่ต้องยากขึ้นเช้าให้มันเมื่อยพี่น้องเอ้ย รอ มีแต่นอน คันอันน่ะอ้าปากรอให้มันงับลงมาใส่ก็ได้ <laughs> เอาเกินไป เรื่อยก็ได้ แบบนอน นอนอันบ่ต้องยัดใส่ปากก็ได้พี่น้อง บ่ต้องจับใส่ปากเอง มันหล่นลงมาใส่ปากเลยก็ได้ แบบมันหล่นลงมาแล้วเอาปากไปฮับเอา เกินไปพี่น้องเอ้ย อย่าถือสาอย่าว่าพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัวเนาะ มันหลายนะ ความมันหลายนะพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ หลายอีหลีอีหลอนี่แหละ โอ้ยเนาะ หมากบักใหญ่บักใหญ่เด้ อันนี้หมากดิบพี่น้อง หลายแท้ๆ พู้นพี่น้อง อันนี้คือเจ้าของนาเพิ่นเนาะ นอนเฝ้าตะกร้าพี่น้องเอ้ย ป๊าด ปูปูปีปีลงเลยทางนั้น สิลงใส่หัวได้ กำลังนั่งงามอยู่นี่ <laughs> พี่น้อง ตาสะออนเนาะ ตาสะออนอีหลี โพดโพพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากแบบแก้มแดงๆ หั้นนะพี่น้อง แต่เสียดายมันตก มันลงมาสูงโพด มันก็เลยแตก มันสูงโพด มันก็เลยแตกพี่น้อง โอ้ย มันแตกหลายนี่มันก็เน่าหลายอีกนะ เพราะว่าบ่ค่อยมีไผมาเก็บเนาะ บ่ค่อยมีไผมาเก็บ มันก็เลยหลายนะพี่น้อง หลายอีหลี หลายอะหลอ หลายโพด หลายโพ มาเก็บนี่สามกระสอบบ่เบิดพี่น้อง สามกระสอบบ่เบิด ความมันหลายหั้นนะ กินเบิดบ้านซะว่าต้นนี้นะพี่น้อง สองต้นนี่แหม กินเบิดบ้านได้เลย ปีนี้ได้เฉพาะปีนี้ ปีกายมันบ่หลายปานใด ปีนี้ถือว่า โอ้ย หลายอีหลีอะหลอ เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวนี้ เลาะกลับไปกลับมาอยู่นะพี่น้อง นี่พามาเบิ่งบักม่วงพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง แนมเห็นก็จนสิบ่อยากเก็บแหละ <laughs> เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้ว แนมเห็นก็ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาเก็บก่อน
เก็บก็มีแต่หมากบักใหญ่บักใหญ่ส่ำอิหยังนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวเอื้อยสิเก็บซะก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้พี่น้องเนาะ ผิดพลาดตัวใดขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม มาเก็บบักม่วงซ่อยแหน่พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามแหน่เด้อ ฝากให้กำลังใจแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆคน ทุกๆกำลังใจเนาะ มาเก็บบักม่วง พามาเบิ่งบักม่วงพี่น้องเอ้ย กระเดกกระดอบักม่วงก็หลายโพดหลายโพหลายอีหลีอะหลอ โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง เก็บมะม่วงก่อน หาก็ได้เคิ่งคุพี่น้อง ยังบ่ทันได้เคิ่งกระสอบซ้ำ เดี๋ยวเฮาเก็บก่อนพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง